เลยเดี๋ยวให้เย็นสักนิดนึงนะคะนี่ขนาดเพิ่งใส่น้ำร้อนนะคะทำไมถึงแบบหูแดงไวมากนะคะเพราะด้วยความร้อนจัดบอกว่าครูรอดชีวิตเปลี่ยนชีวิตจากผู้หญิงติดลบเป็นติดล้านจากผู้หญิงที่หมอไม่รับเย็บก็คือหมอไม่รับผ่านะคะเป็นอะไรทำไมต้องผ่าคือผ่าแล้วนะคะในร่างกายมีอวัยวะเทียมนะคะก็คือลิ้นเส้นเลือดใหญ่หัวใจเป็นอวัยวะเทียมแล้วก็ลิ้นถูกซ่อมหมดแล้ว4ลิ้นเนื่องจากไม่สามารถเปลี่ยนเป็นลิ้นเทียมได้เพราะมันหวิดวิ่นวิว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 วิดวิวนะคะไปหมดแล้วก็ต้องซ่อมเอานะคะแต่วันนี้ค่ะครูนะคะบอกได้คำเดียวเลยว่ารอดชีวิตจากสิ่งสิ่งนี้นะคะรอดชีวิตจริงๆนะคะจากสิ่งสิ่งนี้เดี๋ยววันนี้พวกเรามาฟังกันนะคะว่าครู ไม่ได้ออกมาเคลมนะคะคำว่ารอดชีวิตคืออะไรเดี๋ยวมาฟังนะคะเดี๋ยวมาฟังกันว่าครูรอดชีวิตจากสิ่งสิ่งนี้คืออะไรนะคะคุณดูนะแม้กระทั่งสิ่งที่คุณเห็นอยู่เนี่ยค่ะเห็นไหมคะซองชากับเชือกโดยปกติแล้วอะค่ะจะทำมาจากพลาสติกใช่ไหมคะโดยปกติเนาะแต่อันนี้มันคือไม่ปกตินะคะมันทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะซึ่งทางฮาลาลนะคะเข้าไปตรวจสอบนะคะเอาเชือกของเราและ คือเอาเชือกแล้วก็เอาเนี้ยค่ะไปตรวจ DNA เรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปตรวจถึง DNA เรียบร้อยแล้วว่าทำมาจากพืชแน่นอนไม่ได้ทำมาจากสัตว์โอเคไหมคะทางฮาลาลเอาไปตรวจสอบแล้วนะคะแล้วผ่านแล้วได้รับใบ cer เรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับฮาลาลได้รับฮาลาลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วรออีกอึดใจเดียวนะคะตอนนี้ฮาลาลกำลังตรวจสอบแคปซูลอยู่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรวจ DNA ของเมล็ดแคปซูลหรือว่าเปลือกแคปซูลหรือว่าปอกแคปซูลเสร็จ เราอาจจะได้มีเฮกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าปอกแคปซูลของคุณทำมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะภูมิใจเนาะแค่ออกมาพูดแค่นี้ยังภูมิใจในตัวเองเลยว่าพรเอ้ยใครก็มองว่ามึงอะบ้านนอกบ้านนอกใครก็มองว่าทำไมแบรนด์มึงเฉยเฉยใครก็มองว่าอุ๊ยอะไรขายสินค้าคนแก่ คุณคะอะไรต่างๆเหล่านี้4 ปีไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายที่จะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายเลยค่ะที่จะมาอยู่จุดนี้แล้วภาคภูมิใจแล้วกล้าโชว์สิ่งต่างๆเหล่านี้กล้าพูดกล้าบอกกล้าโชว์ในที่สาธารณะ เพราะอะไรคะ เวลาเราทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำมันออกมาด้วยความจริงทำมันออกมาด้วยที่เรารักตัวเองอะค่ะมากพอค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันถูกส่งออกไปอะค่ะเหมือนการรักตัวเองของเรากลับกลายเป็นว่าเรารักผู้อื่นด้วยคุณคิดดูนะคะเอาไปตรวจสารประหลอดผ่านแล้วไม่มีสารประหลอดไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารความอ้วนไม่มีต่างๆใบทุกอย่างส่งมาแล้วเดี๋ยวครูนะคะจะแคปหน้าจอที่อันที่สามารถส่งได้ตืดตืดตืดตอนนี้กำลังคุยอยู่นะคะว่าอะไรที่ส่งได้ส่งไม่ได้แล้วครูจะเอามาแชร์ให้พวกคุณนะคะว่าเราตรวจสอบแล้วนะคะเกือบ10 จังหวัด สรุปว่าผ่านหมดตอนนี้รอของกรุงเทพนะคะเพราะของกรุงเทพตรวจหมดเลย4ตัวใหญ่ๆนะคะตรวจแบบบึกบึกบิ๊กบิ๊กแต่ว่าที่อื่นนะคะที่ส่งมาให้เนาะเมื่อเช้าได้รับเอกสารอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ผ่านฉลุยค่ะก็จะดื่มก็ยังดื่มไม่ได้นะคะยังร้อนจีอยู่เลยเดี๋ยวนะลองดู คุณคะกินร้อนๆนะคะ ทำไมมันฟินเบอร์นี้นะคะถ้าใส่มะนาวอีกนิด ปกติจะใส่มะนาวนะคะแต่นี่มาบริษัทไงไม่มีมะนาวนะคะ เสียงกลืนก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันร้อนเบอร์ไหนนะคะมันต้องรีบโอ้โหมันจวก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 มานี่เลยนะคะจวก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  นะคะมันจวกลงมานี่ <laughs> พอเย็นแล้วมันก็ไม่ฟินนะคะ